หล่อนมางกว่า หนังเฮาก็เหี่ยวกว่า คนหัวเฮาก็หอกกว่าเนี่ย แข้งเฮาก็ยบย่อมไปแปดกว่าติ๊กๆเฮากันหักเปิดได้ เกิดมาเย้าก็เย้าที่เกิดซ้ำตุกสุกตุกสุกกะจูตั้งเท่า โอจลาตั้งเท่าว่าเจ้าว่าข้าว่าเจ้าผู้เยาคุณนอคำผู้เบิ่งมันเมืองตังกามมาสัตเทมมาคนมีมาคนผ่านคนปีคนยอมป่นหลอดไหล ตั้งเท่าไหน เพราะหอดที่เท่ายาวในซ้ำที่กะจูตั้งเจ็บยาวอนายอกาตั้งเจ็บตั้งเป็นกูเจอกูเมียวกูสำกูเปิงมังก็ในก็ตันเท่าก็เสียงอายุสักตายกว่าเหมือนจึงลูกใจว่าน้องสองก้อนไหนนี่ก็ถึงขิงถึงขายามมันก็ เออผีดีผีทอดผีแมดมาหับปังกว่าอันไหนอุปสิทธกรรมมันมีไว้ เออวุตลาวุเธอขำกำเธอเป็นก็เสียงกว่า ย่อป้อเผียวที่งักอนายอกาเกาซีไปหกตกเสียในห่างในคิงเสียวอนายอกามีอยู่สามเมียว อนายอกาเมียวหนึ่งนั่น ในเจวะนามโนกรรมยาก็หายอำยาก็หาย อนายอกาหนึ่งนั่นในเจวะนายอกาว่าสี่กรรม ยาเต้เต้จังหายอำยาเต้จังตายเต้ยาว อนายอกาเมียวหนึ่งนั่นซ้ำเป็นอนายอกากายกรรม เจอก็เกิดซบก็ว่าตูก็เฮ็ด ยาก็ตายยาก็ตายเอาอันไหน ยอเป่ามือหอดตี เพียที่ยาวนี่ตีได้ตกหลักกาลาจันมรณะตั้งตายใน อำลอดเพอ เฮาอาสัตกา พระเป็นเจ้าเฮาเป็นจิกจอมผีสางสยามภูมุนีปุงกวอ เอออตุมาสีมุนีถูท่าเหมือนสูงคมราเป็นเจ้าเฮาก็ย่ำล้นเนื้อในตูขันธาในมันเจ้าก็ยังเข้าสู่โซนหมาข้างคำปรินิพพาน กว่ายาวเจ้าละหันตาเขาเจ้ามกลันสันได้บินได้เจ้าสาริพุตตลามีปิญญาญาณเสเปิ้นยากาสาวกะมหาสาวกะทั้งสิ่งนี้ก็เขาเจ้ายังนิพพานสู่เก่าหานี่ก็ยังวันหนึ่งเจ้าเจ้าที่ได้ตายเอาตกหลักกาลาจัน เมื่อเขาตายนั้นป้อมเลสการตั้งนี้กองมูโกโสตานาศีลาภาวนาเหตุไว้แน่แต่ นำมีมันติดผัวมาเป็นไรเป็นไรเพราะแต่กระจกมองอะไรเป็นเผ็ดเป็นพีก็หันเปียวไฟ หันลังตานางต้อยจะนั่นนำมิกมาติดใต้ตามัน เออพ่อกับเป็นปิกตู่ปิกตาก็หันเป็นหางกกหูหันดุหันหางจะนั่นพอติมาเกิดเป็นก้นเป็นสัตว์ตะวันนี่ก็จัง หันเป็นก้นเนื้อก้นหนังพิงแง่ก้นเฮาจะนั่น เป็นกว่ากุไลกุไลเพราะว่า เหตุการณ์ตั้งนี้ก็มุโกโสตานาศีลา ภาวนาเนี่ยนำอีก เออแต่ละหันปิกมันห่างหอหอเงินหอคำหอแก้วหอเสียงหันโคบอกยาหันจักจ่าจอตุง หันปริขานังโคหลูโคตันเฮาเลยหลูเลยตันฉะนั้นอายุมันจับที่เราเนี่ยก็ตีกว่าที่นั่นยาวตีเลยกับเป็นผีดีผีทอดผีแมดเป็น สร้างดีสร้างแมดยาวอันไหนมันเป็นธรรมตามันฉะนั้นจิตวิญญาณไหน มันเป็นลองลำลองสิเปิ้นยาว เออกว่าตั้งดีก็มีที่เจ้าเฮากว่าตั้งจ้าตั้งให้ก็มีที่เจ้าเฮา พอทิ้งเจ้าดีๆตัวเจ้าเฮาจิตตวิญญาณเจ้าในอินติเดหูตา ตีนมือเฮาอายตนะธาตุตั้งเนื้อตั้งนอกเนี่ยมีอยู่สิบสองปาไหน ทิ้งตัวคอยต้านปีนาก่อนปีหน้าก่อนไปก็มีเงินมีคำนำนำก็คอยจังจังคอยรู้ไปก็มีอาขิงอาขากาละเขายามเขาก็จังคอยเฮ็ดเนี่ยไปมือไปยามจะนานเนี่ยพระเป็นเจ้ามันซุ่มมือซุ่มยามเจ้าเฮ็ดการทั้งหลีอย่าเปเทิง เฮ็ดพระพระเออพระเจ้าเฮ็ดเหมือนเจ้าปลูกต้นหมอกหอมหมอกมูเล่เขาหมอกเขาแตกเขา เออเหมือนเจ้าปลูกต้นหมอกต้นหมากเนี่ยเขาเจ้าปลูกก็เจ้าได้กินหมอก มันเจ้าได้กินหมากมันเจ้าได้ยินแซวไอหอมมันเออพอนั่นผูกนั่นซ้อมนั่นเฮ็ดไหนก็นั่นหันหน้าโจมันเออพระเป็นเจ้าว่าจังไหน ย่อกันได้เหตุการณ์ตั้งเมือกตั้งเรื่องอย่าเป็นแน่การตั้งเมือกตั้งเรื่องกายะตุจเลิกวจีตุจเลิกมโนตุจเลิก เออเอาอาสักเปิ้นขาดเปิ้นตาย เออลักโคของนายเปิ้นกดลูกผูกเมเปิ้นจะนั่นอันดีเฮ็ดอย่าไปเฮ็ดอย่าไปเก้าอันแปดอันแดนเปิ้นโสทรงปงซ่ากำมังมีอย่าเมเสอกำมังอย่าอย่าเมเอาจะนั่น อันกินเหล้าเมายาเมากำจะนั่นยาผินยาเมายาหย่องจะนั่นอย่าไปกินพอกินก็เฮาก็ตกเต็มตกช่อยาวตกต่ำตกยาวยาวเออเฮาแต่ได้ตุกข้าขันเจอสั่งแล้วเลย เออเป็นกุนดีผีแม่ยาวกูพอรุ่นเฮาเหลือความพระเป็นเจ้าเฮาเจ้าเหตุการณ์ตั้งดีอย่าเปียเทิงเหตุไวๆเหตุการณ์ตั้งเมื่อกันตั้งเรื่องอย่าเปียแนด เออใครช่วยเจอเออใครเจอด้วยดีๆวนด้วยดีๆยาวๆเออเฮาติหา เออสัมมาอาชีวะหาเลี้ยงตัวเลี้ยงเจอเป็นสัมมาอาชีวะอันซื่ออันเสอมกดในคอมงอในลิ้นอำปินในเจอ หามาตามซื่อตามโยอยู่จอมอยู่จอมสินกินจอมตะลาหามาจอมตะลาดีๆงามๆเล่งอาสาก่อนเฮาเล่งลูกเล่งเมเฮาจอมหนังวุตลามีเมมีโผมีลูกเมอูแม่สาสมามีสนั่นเลยก็ เฮ็ดกว่าสร้างกว่าใน ในจีวาสัมมาจีวามิสาอาชีวะอย่าไปเป็นอย่าไปก้าเนื้อก้าเราก้ายาหย่องยาเมาก้าเครื่องหย่องเครื่องเมาเครื่องคาสัตวะทั้งสิ่งเนี่ยเป็นก้นพุทธภาษาดีเฮ็ดดีคึงปองตั้งกับมองอะไรวะ พอหักตัวหักเจ้าเจ้าก็มันแต่ดีข้าเจ้าเจ้าจ้าเกี่ยงกำตาลาภาวนาติ๊กติ๊กยาวในเป็นคำสั่งคำสอนพระเป็นเจ้าเจ้านั้น เฮาเจ้าศีลทำบุญจุ่มในลาดในห่อได้ย่อเทศนาตาลาทั้งเสียงในสู่เก่าหาอย่าไปลงอย่าไปลืมมันจะตาลาจะวนจุ่มมันเป็นตาลาพระต่อเป็นเจ้าเฮาแต่เมื่อพระเป็นเจ้าเฮา ฮอตาลาไว้แต่เมื่อสองเหงปีไปเอาสองเหงห้าปากไปสี่สิบสี่ว่าพ้นมานั้น ตาลาเนี่ยมันขึ้นกลับขึ้นปานแต่เสียอันต่ำขึ้นกลับขึ้นปานเนี่ยเมียอาทิกริยานังเออมันดีเข้มแลบพระเป็นเจ้ามือปัทมาฮอก็เข้มแลบมัดเสกริยานังเมื่อทำกลางมันก็เข้มแลบดีอันเต็มทนเจียมจุงมีตาลาพระเป็นเจ้าเฮา เออปริยสนะกริยานังเมื่อสุดเมื่อเออสุดยอดทอดไปก็ตะลาก็เลยฮอดนิพพานตีกัดตีเย็นพอมีตะลาสร้างไว้ในหมู่เจ้าเฮาธรรมนาในเจ้าในแต่อปุ่มบามาแตกมันเหมือนเจ้ากองมูคำนั่นเออว่ากองมูคำนั่นมันเป็นกองมูทัดเจ็ดทัดเมียทัดหมานเงา เฮาเอาเออทัดต่อทัดเจ็ดพระเป็นเจ้าธรรมนาธรรมนาไว้ในเจ้ากองมูเส เฮาเอาเออธาตุจิติปริภอกจิติธรรมะจิติตลาธรรมนาไว้เสียนี่ก็มันถึกกู้ไก่ถึกไว้ถึกสาเดียวเหมือนเจ้าหมักหัวเจ้าใน เฮาเอาตลาดีตลาเมียเอาฮิริออตปะตลาเอาอุจจาสุตกองจิตปามังกลาตลาสามสิบแปดปาปอที่ปักยาตลาสามสิบเจ็ดปาเจนานสติปัฏฐานสี่ปา กายาเวทนาจิตตาธรรมานุปัสสนาทั้งเสียงธรรมนาสร้างไว้ในหมู่เจ้ามันเป็นคนดีเป็นคนแมดเป็นคนเจ็ดคนจางยาวเป็นคนมีกามีขันยาวไหนวะ เหมือนเจ้ากองมูคำในมีเจอนะยาวเป็นตีเกอร์ลีเจ้าก็มันตายกว่าในก็มไรแนงเจ้าไรไม่เจอเขาแต่ได้ยุ่มในเขาไปสร้างแข้งกว่าดีๆงามๆยาวไรกว่าตั้งจ้าผุงไตตีต่ำในห้องเลยเมื่อยาวเมืองอเปสิทับอาลาบสีผุงเลยเมื่อเขาแต่ได้เมื่อเมืองผีแต่ได้ถึงดีนิพพานยาวก็พอมีตาลาดีตาลาเมียอยู่ในจมันย่อกันในซ้ำเปียกเปิงกันไว้เพราะว่ามีศีลมีธรรมมีกุศลเมตตาภาวนาจีเพียนมี เออเป็นกองมูห้ามก็เออเป็นกองมูห้ามเออเป็นยุ่มเป็นคือเสในก่อนที่ในกลุ่มกองมูนั่นเผอหันก่อมไข่ไฟภายก่อมไข่จำพะกุกูมัน ในกลุ่มกองมูนั่นมีหูงูเห่าให้ งูจงงูเห่าให้เขาจะนั่นเป็นตอกแก่ตึกเลินจะนั้นที่อยู่ในมันเผอก่อมไข่กะจำตูก็เน่าจะนั่นยาวเจอก็เน่าเนี่ย เออพอมันมีศีลมีธรรมเผอก่อมไข่ไว้ไข่ปูจอเออเหมือนเจ้งหนังน้ำกัดน้ำเย็นเจ้าในมีเจอซื้อเจอเสือเจอกัดเจอเย็นเป้าซื้อต่อเปิ้นเปิ้นก็ซื้อต่อเฮาเฮาดีต่อเปิ้นเปิ้นก็ดีต่อเฮาเฮาเข้มต่อเปิ้นเปิ้นเข้มกว่าเฮา เฮาให้ลีตีเปิ้นเปิ้นให้ลีตีเฮาเป็นสะพอตะลายอ เออจังว่าเฮาอาสัตกาใน หลูคัดเจอจูจ้าหลูหันถึง หลูแก้งหลูกำตะลากูโกกูกุนกูกุนกูนั่งอย่าไปลงอย่าไปลืมห่างลืมตัวพระเป็นเจ้าห่อไว้เทศนาไว้เจ้านั่นหลูเอาซิมสองไว้ในหมูเจอสู่เก่าว่า เออกูจะนาวันคำหนึ่งคือแล้วว่าสัตกาจะได้ออกม้วนป้นรอดนั่นคือแล้วธรรมนาไว้ในหมอเจ้ากูก็คนจะเป็นตีกเดียวพ่อเจ้าดีเจ้าแม่นั่นในธรรมะปาลีต่อว่าจึงมโนผู้ปังกามาธรรมามโนเศรษฐามโนมยามนัสสจิปตุเทนะจักกังวาวารโตปตังธรรมะสพอตลาตังเสงมีเจอเป็นเงามีเจอเป็นอย่างหลีก็มีตีเจอจ้าก็มีตีเจอยาวพ่อเจ้าห้อมดีเจ้าห้อมแม่ ตาด้วยก็มดีตาพ่อเจ้าเป็นอากุศลยตาเขาก็ด้วยเป็นอากุศล หูเฮาถ่อมก็เป็นหูอากุศลซบเฮาลัดก็เป็นซบอากุศลตีนมือเฮาตั้งสิ่งก็เป็นอกุศลยาวพอเลยขึงปองลองตั้งอาปุญญาพิสังกราชลักตั้งดิมงามตั้งรับสิ่งนั้นเฮาก็ได้ไร ขำอาจูตั้งอันดิมงามยาวแต่ได้ขำตั้งทุกข้าขันเจอสังแลเหมือนจึงล่อล่อวัวเหยียบจอมห้อยตีนวัวกว่านะเยา ยอซ้ำแทงตัวหนึ่งมโนผู้ปังกัมมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยามนัสสาเจปสเนนาภาสติวากโลติวาตาตุนังสุขามันเนติสยาวาอนุปายนีธรรมะตลาทั้งเสงแปดหมื่นสี่เหงในมีเจอเป็นเงามีเจอเป็นใหญ่มีเจอเป็นเงามีเจอเป็นใหญ่มีเจอเป็นประธานกูเจอกูมีเยอะที่เจ้าเฮาว่าเจอดีจะแม่เจ้าจะเป็นกู้สู่เยาตาเขาตัวก็เป็นกู้สู่หูถ่อมก็เป็นกู้สู่เออ อะไรตีนมือเฮาอันใดสิ่งทั้งสิ่งอิงตีหกเป้าก็เป็นกู้สู่สิ่งสิ่งพอเหตุการณ์ตั้งนี้ก็มูกู้สู่ตั้งสิ่งเฮาแต่ได้ขำจ้าจามจ้ากู้สู่อาโจเออน้ำตอนพรดีมันเออเหมือนจึงจือสายวานุปายนี่มันนั่งเก้าเงาจับจอมห้อมไปเอากาตาสีตาปานเยาอันนี้เป็นคำสั่งคำสอนพระเป็นเจ้าเฮา เออพอเจ้าเฮาดีเจ้าแม่เหมือนจึงน้ำเสือน้ำกัดน้ำเย็นนี่ น้ำกัดน้ำเย็นเผอหันเผอ เผอก็ไข่กินเผอก็ไข่อาบไข่เอาสูบนา เผอก็ไข่อาบไข่กินเยา ยอ เพราะว่าเป็นน้ำตู่น้ำเนาน้ำเคี้ยวน้ำกลุ่มขี้หมาน้ำห้องตังน้ำขี้วัวขี้ควายเช่นนั้นเออเนี่ยเผอหันก็ไข่กินไข่อาบเผอก็ไข่สุกนาเออถ้าว่ามาสุกนาละตีนเขาก็จับเสือก้อยเหม็นตู่เหม็นเนาเขาอย่างสุกเปียเจ้าเขาก็จะนั่นเพราะเจอตู่เจ้าเนาเจ้าเขี้ยวจำริมงามเนี่ยมันเหม็นตู่เหม็นเนายาวก็บัวล้อผ้าโตซาโมหะวิสาเป็นปฏิจจสมุปบาทปันตงอวิชชาปัจจยาส่งยืนปันสังขาราสังขาราขึงปองจังไรเป็นมา เออภาวภาวะ เออจะได้มาเป็นภาวะภาวะจติจลาพยาธิมรณะจังไรเกิดไรเท่าไรเจ็บไรเป็นไรตายเป็นปฏิจจสมุปบาทผลปันตงยุ่มกงอยู่จะในติ๊กติ๊กมีตีสุดมีตีไว้เมื่อเราได้ยานปิญญาห้อมหุ้มหันถึงในห้อมฮอดจดถึงเว้งข้ามมณิปานเหมือนหนังกำทำพระเป็นเจ้าเฮาไว้ว่าสัพเพสังขาราอนิจจายตาปัญญายาปัสสติอัฏฐานิปินตติตุเขเอสามโกวิสุทธิยายตาเมื่อเราเจ้าเฮาใน ไหลหวนถึงสัพเพสังขาราว่าสังขาราตลาตังเสง นานอนิจจติอันมันกึมหูลู่หูแล้วแต่เสียวเนี่ยปัญญายาปัสสติมีเจอปิญญาญาณหันหันยาวเนี่ยนี่ปินตติมีเจอจืดจานมีเจอเบื่อเจอจานอ๋อตัวตูตัวเนาในหมอเป็นลูกแต่เสียเนาะตายเนาะตัวเก่าก็ไม่ได้ว่าตัวเมื่อก็ไม่ได้ว่าหันถึงจะในเสียวเนี่ยขนาดมาจึงยินจืดยินตาจานไหนยังตุเคียนว่าตุขาตั้งเสียงเอสามกวิสุทธิยาเป็นตั้งจืนเออเซนซื่อจือจะเป็นตั้งมะกังวันตั้งเอโกธรรมอเป็นตะลานเดียวเป็นตั้งเข้าสู่เว้งข้ามมานิพพานยาวะยะตาสเปสังขาราตุขายะตาปัญญายาปัสสติอัฏฐานิปินตติทุเคเอสามโกวิสุทธิยายะตาเมื่อเลเจ้าในไลหันสเปสังขาราอันว่าสังขาราตลาตั้งเสงตุขาอันว่าเป็นตุตุขาเยาเนี่ยปิญญาญาณเฮาผู้เจียงแรงเจียงของเจ้าในเยา เนี่ยก็เจอเฮาเนี่ยนี่ปินตติเจอจืดจาน เออยังตุเขยังตุมตุขาตั้งเสงเออเอสามกวิสุทธิยาเนี่ยเป็นหนตั้งเข้าสู่มิงคำมณิปานยาวสเปธัมมานัตตายตาปัญญายาปัสสติอัฏฐานิปินตติตุเขเอสามโกวิสุทธิยายตาเมื่อเราเจ้าเฮาไหนในหันสังขาราตลาธรรมะตาตลาทั้งสิ่ง เป็นอนัตตามใจตัวเฮาตัวเก่าตัวเมื่ออุเบิงไหล ตั้งเสียงนั่นนี่ปินตติใจจังจืดจานตุเขยังตุขาตั้งเสียงเอสามกวิสุทธิยาเป็นตั้งเออจืนจางเป็นตั้งเข้าสู่เว้งข้ามนิพพานนี่เป็นคำสอนพระเป็นเจ้าเย้ายอกันในติไข่เนปัน เออลองจัง